คือกัน ผู้เฮามาบวชเนี่ยมันก็มีสันดานมันแต่ศาสตร์ก่อนผลอยู่มันจึงอยากบวช ผู้บวชได้ดนๆก็มีสันดาน อย่างผมนี่ มันควรจะเป็นบาทหลวงแล้ว ผมไปเรียนคัมภีร์ไบเบิลอยู่ตั้ง 7-8 ปี ตั้งแต่เยเนซิสโยฮันมัทธิวมาระโคลูกาผมเรียนไปจนจบ ถ้าผมอยู่ไปผมก็เป็นบาทหลวงแล้วผมไม่น่าจะได้มาบวชเลย แต่สันดานผมมันมี สันตานนางมันสืบต่อมาแต่ชาติก่อนภพก่อนคือ แต่เมื่ออ่านพระไตรปิฎกมือเดียวขนหัวลุกหยาบหยาบโอ้ยอ่อนซ่อนพระพุทธเจ้าเด้แต่มาเมื่อพันตายนี้จากเฮาบ่ได้สอนเฮาไปอ่านบทที่ท่านทำความเพียรท่านทำด้วยความยากลำบากน่าจะตายในขณะนั้น ถ้าท่านตายเสียในขณะนั้น ท่านก็ไม่มีคำสอนมาถึงเราอ่านไปแล้วน้ำตาไหล ขนลุกขนพองน้ำตาร่วง เลยคิดอยากบวช โอ้ยอยากบวชเด้ พระพุทธเจ้าเพิ่นเล่าเรื่องเพิ่นให้โพธิราชกุมารฟังตอนจะบวช ดูก่อนราชกุมาร เรานั้นยังหนุ่มเทียวเส้นเกศายังดำสนิทยังเจริญด้วยวัยแห่งปฐมวัย ความคิดอย่างนี้ได้เกิดมีแก่เราว่า แม้เราก็มีความเกิดความแก่ความเจ็บความตายเป็นธรรมดา มีความแตกสลายมีความพลัดพรากเป็นธรรมดา ฉะไหนหนอเราจึงแสวงหาเอาแต่สิ่งที่มีความเกิดความแก่ความตายความแตกสลายความพลัดพรากเป็นธรรมดามาเป็นของเราแม้ตัวเราก็จะตายจากมันมันก็จะแตกสลายจากเรา ก็อะไรเล่าราชกุมารคือสิ่งที่มีความเกิดความแก่ความเจ็บความตายความแตกสลายเป็นธรรมดา บุตร ภรรยาทาสกรรมกรช้างม้าโคราคลังหลวงเรื่องสวนไร่นาราชสมบัติทั้งหมดสิ่งเหล่านี้จะต้องแตกสลายจะต้องพลัดพรากจากเราแม้เราเองก็จะจากมัน เราก็ยังมัวลุ่มหลงแสวงหามัน ถ้าฉะนั้นเราพึงแสวงหานิพพานเถิด ยังดำสนิทยังเจริญด้วยวัยแห่งปฐมวัย เราได้ปลงผมโกนหนวกห่มผ้าอากาสาวะ ออกจากเรือนบัวเป็นผู้ไม่มีเรือนเสียทั้งที่น้ำตานองหน้าของพระราชบิดามารดาและพิมพา เพิ่นบ่ได้ลักหนีไปบวชย่ำก็ขึ้นคือปฐมสมโพธิเพิ่นบอกเลยอันนี้อรรถกถามาเขียนทีหลัง ที่พระพุทธเจ้าเล่าให้ฟังจริงๆนะท่านออกบวชกลางวันเนี่ยออกต่อหน้าพ่อต่อหน้าแม่พ่อแม่ก็ร้องไห้ตัวท่านเองก็ร้องไห้เพราะจะต้องหักใจ เรียกว่าฝืนอารมณ์ข่มใจราหักอาลัย จำจากไปต่อหน้า คิดดูสิลูกก็มีเมียก็สวยๆราชสมบัติก็มีอะไรมีหมดมันต้องฝืนอารมณ์มันต้องข่มอาลัยมันต้องหักใจรา จำจากไปเฉพาะหน้าต่อหน้าทั้งบิดามารดาทั้งพิมพาทั้งราหุล น้ำตาไหลนองหน้าอัสสุมุโคโรทันติน้ำตาไหลนองหน้า พออ่านมาถึงตอนนี้ผมน้ำตาหยาดแต่หนังสือเลย เอ๊ะคันเป็นกูสิไปบวชในไผจะมาให้น้ำกูเนาะ กูมันบ่มีหยังสิให้เสียดายตัวนี่ไปซะเป็นหยังมื้อนี่ว่า ไปบวชซะเป็นหยังมื้อนี่เฮ้ยว่า คันสิไปบวชผันยังมักครูสาวเป็นอยู่หั่นน่ะ เดี๋ยวบางผู้นั้นผู้นี้สิงามๆยังมาก็อยู่จังซี่บ่สิบวชเป็นว่าซั่น ขับรถไปเห็นขาขาวๆเขายังสีอ่อนซ่อนเนี่ยโอ้ย กูบ่เชื่อหัวมึงดอกกูนี่ก็ได้ว่าซั่น บวชแล้วจังหน่อยเพิ่นสิอยากสึกเลยเนี่ยว่าเบิ่งใจเจ้าของไป11ปี11ปีที่ดูใจตนเองว่ามันจะอยากบวชแค่ไหน อ่านแต่พระไตรปิฎกคัมภีร์อื่นไม่อ่านหัวมันเลยไปอยู่เมืองนอกก็เอาไปอ่าน ตอนตัดใจลากลับมาจะมาบวช เงินเดือน ทั้งหมดทั้งเงินต่างๆรวมกันแล้วเดือนละ 50,000 60,000 ลาออกเจ้าของบริษัทร้องไห้ ไม่เคยเห็นผู้ชายร้องไห้น้อยร้องไห้กลางทะเลทรายตีนยันดินห้องไห้คือเด็กน้อยแอวเนี่ย ร้องไห้เพราะว่าผมไปทำให้เขารวย กำไรปีนั้น1,000 กว่าล้าน ผมควบคุมงานได้หมดหลายไซ ในที่สุดผมลาเขานอนร้องไห้ยันดินเหมือนเด็ก ผมก็ต้องมาบวช ขึ้นเครื่องบินมาก็คิดใจมาฮอดบ้านห้อยเถื่อแล้วเจ้าของยังนั่งอยู่ในเครื่องบินมัน ไปนี่กูสิไปซื้อบาตรจุหันไปซื้อกฎจุหันสิไปบวชจุหันไปว่า ไปซื้อหนังสือเจตนามจุหันไปทวนบท คมสวด บทสวดบททองนางเนี่ยผมได้มาเป็น10 ปีเลยได้เลยเนี่ย คือไปขึ้นมารับอยู่ในเครื่องบินฝันว่าเจ้าของบวชอะไรบัดเนี่ยคุ้มพาบ่เป็น ไปบิณฑบาตบ่ท่านมูพาลุดทาแน่ทาแน่ว่าจะตื่นขึ้นโว้ยมันอยู่ถึงเครื่องบินอยู่ตัวในประเทศฮอนเมืองไทยแต่มันบวชแล้วใจเนี่ยว่า แล้วก็มาบวชอันนี้เรียกว่าสันดานสันตานังสืบต่อสืบต่อภพต่อชาติมาตั้งแต่ก่อนๆขอให้พวกเราพยายามสั่งสมสันดานคือคุณงามความดีอย่าสั่งสมความชั่วความคิดชั่ว ที่มันเกิดขึ้นในใจนั้นสลัดมันออกไปอย่าไปอ่อนซ่อนมัน ไม่ได้ซื้อจากบาทดอกมันอยากมวนอย่างยิ่นนะ ให้พยายามข่มใจฝึกแต่สิ่งที่ดีที่งาม คุณงามความดีนี่มันต้องปฏิโสตคามิง ทวนกระแสของกิเลสฝืนจิตฝืนใจกระทำส่วนความชั่วนั้นมันอนุโสตคามีวิ่งไปตามกระแสแห่งจิตใจแห่งกิเลสอันนั้นมันบ่ยากดอกอันนั้น บัดเทื่อเฮาฝืนข่มใจทวนข่มใจฝึกแต่สิ่งที่ดีที่งามต่อไปอีกหน่อยมันก็จะชินมันเข้ามาอยู่ในใจเราเป็นอุปนิสัยแล้วมันก็กลายเป็นความเคยชินท่านเรียกว่าทิตัดโต ถึงความตั้งมั่นแล้วไม่ต้องฝืนใจไม่ต้องข่มใจทำดีก็ทำด้วยความสบายไม่ได้ข่มไม่ได้ฝืนแต่ตอนแรกนี่ต้องข่มต้องฝืน เอาละมือนี่มาเว้าน้ำตัวนี้เนี่ยคืดฮอดแล้วเธอสิได้หนีไปอีก หมอเขาก็มาเฝ้าอยู่นี่ คันสิมามือแรงก็ได้ แล้วจากนี้ผมก็สิไปอีก7 มื้อพุ่น ยาสีเบิดนี่ ขอให้ ท่านทั้งหลายครูบาอาจารย์พระหนุ่มเณรน้อยสุขุสุคนเด้อ พากันเจริญในอริยญาธรรมมีอุปนิสัยสันดานเจริญด้วย กุศลธรรมทุกท่านทุกองค์ทุกรูป ทุกตัวตนสามเณรน้อยทั้งหลายทุกผู้ทุกคนทุกท่านทุกคนเทอญพ่อใหญ่แม่ใหญ่